Oh.
ชูเป่า มาม่าชูเป่าแมงมุม
Yeah.
อืม
กดได้เลย
กลัวไหม กลัวซอมบี้ไหม
ป๊าเลย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MommyTong Story อีกครั้งหนึ่งนะคะ
จาก Halloween สองพันยี่สิบสาม อี พี หนึ่ง ที่สองพ่อลูกกินสังขยาฟักทองฮาโลวีนของหม่าม้าแล้ว ความอินในวันฮาโลวีนก็เพิ่มมากขึ้นทุกวันนะคะ
ยิ่งใกล้วันเข้ามาเท่าไหร่
สถานที่ต่างๆก็ตกแต่งธีมฮาโลวีนกันเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า ร้านอาหาร โรงเรียนก็ตกแต่งด้วยธีมฮาโลวีนสุดหลอน แต่ก็แฝงด้วยความน่ารักของผีน้อยต่างๆนะคะ บรรยากาศจะเป็นยังไง ตามไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
จริงๆ แล้ววันฮาโลวีน หรือที่ใครหลายคนเรียกติดปากว่า วันปล่อยผี เป็นอีกหนึ่งเทศกาลของชาวตะวันตก ที่แพร่หลายมาพอสมควรในประเทศไทย ซึ่งตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปีค่ะ ว่ากันว่าวันฮาโลวีนมีต้นกำเนิดมาจากชนเผ่าพื้นเมืองในยุโรปตะวันตก ซึ่งพวกเขาเชื่อกันว่าเป็นวันสิ้นสุดของฤดูร้อน และเป็นการเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูหนาว พวกเขาเชื่อกันอีกว่าเป็นช่วงเวลาที่โลกของความตายและโลกแห่งชีวิตมาบรรจบกัน เหล่าวิญญาณจะกลับมาบนโลก ชาวบ้านจึงออกมารวมตัวกัน และก่อกองไฟเพื่อให้เหล่าวิญญาณกลัวจากนี้ยังแต่งตัวให้เหมือนผี
นอกจาก
และเดินขบวนส่งเสียงร้องไปรอบๆหมู่บ้านเพื่อให้วิญญาณคิดว่าเป็นพวกเดียวกัน ซึ่งปัจจุบันจะมีการจัดกิจกรรมตกแต่งสถานที่ต่างๆ โดยมีการใช้วัสดุต่างๆมาประดิษฐ์เป็นตัวผี
มีการคว้านฟักทองให้เป็นรูปหน้าของปีศาจ
และทำเป็นตะเกียงฟักทองสุดหลอน สำหรับเด็กๆ กิจกรรมที่ชวนให้ตื่นเต้นของวันนี้คงหนีไม่พ้น Trick or Treat การละเล่นที่เด็กๆจะแต่งตัวเลียนแบบภูตผีปีศาจ ถือตะเกียงฟักทอง แล้วออกไปเคาะประตูบ้าน แล้วพูดคำว่า Trick or Treat ที่หมายความว่าจะหลอกหรือจะเลี้ยง ถ้าบ้านไหนไม่เลี้ยงตามที่เด็กๆขอ ก็จะถูกก่อกวน เช่นเล่าเรื่องผีที่น่ากลัว หรือร้องเพลงเพื่อก่อกวนให้เจ้าบ้านยอมทรีตนั่นเอง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเจ้าบ้านก็มักจะเตรียมขนมเอาไว้ให้อยู่แล้วล่ะค่ะ น่าสนุกไหมล่ะคะ
กลัวไหม กลัวซอมบี้ไหม
ป๊าเลย
อืม
สีค่ะ
ถ้าไปอยู่กับนกสีขาว
โน่ ไม่มีไม่มี
ป๊า
อ๋อ
ชูเป่า มาม่าชูเป่าแมงมุม
อย่า
อืม
พรุ่งนี้ที่โรงเรียนมีกิจกรรมวันฮาโลวีน เด็กๆต้องแต่งตัวเพื่อให้เข้ากับธีมวันฮาโลวีน
พยาบาลเย็บแผลสวยไหม
หมาม้าก็เลยต้องมีการซ้อมแต่งตัวให้กับซีซู
โอ้แผลใหญ่เลยสิจ๊ะ
เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมของ โรงเรียนด้วยค่ะ
Noch da muss noch Blut dazu.
อย่าอย่าเช็ดออกนะลูกนะ
กลัวมากเลย
นอกจากเสื้อผ้าหน้าผมแล้ว ท่าทางการบินของค้างคาวน้อย ก็ต้องมีการฝึกซ้อมกันด้วยนะคะ เพื่อให้สมจริงในวันพรุ่งนี้ การเดินรอบๆหมู่บ้าน เพื่อเป็นการทดสอบว่าค้างคาวน้อยของเราน่ากลัวจริงหรือเปล่า โดยให้เจ้าหมาที่หมู่บ้านเป็นผู้ตัดสินค่ะ บ้านนี้อินกับวันฮาโลวีนทั้งครอบครัวเลยนะคะเนี่ย แค่เห็นลูกมีความสุข พ่อกับแม่ก็มีความสุขตามไปด้วยเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอของพวกเรา และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกริ้งกุ้งกริ้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้ค้างคาวน้อยของเราเหนื่อยกับการเตรียมตัวเพื่อต้อนรับวันฮาโลวีนกันแล้ว เราขอตัวไปพักผ่อนก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ